สวัสดีครับ เช้านี้เราอยู่กันที่แคมป์โป่งลึกนะครับ โป่งลึกบางกลอย แก่งกระจานนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลงไปเดินไปดูลำธารนะครับ แต่วันนี้เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย น้ำเยอะเยอะครับ เดี๋ยวต้องลงมาดูก่อน มาจากลงมาเล่นน้ำซะหน่อย น้ำเยอะ น่าจะหนาวด้วยมั้ง <laughs> อากาศดีมากครับเช้านี้ เพราะว่าที่นี่ครับ เป็นต้นน้ำของเพชรบุรีครับ เป็นตัวเป็นต้นน้ำเลย น้ำนี้ก็ไหลลงไป แก่งกระจานนะครับ อากาศดีเช้าๆน้ำใส น่าลงไปเล่นนะ <laughs> แต่น่าจะหนาวอ่ะ <laughs> นี่ หมอกด้วยนะครับข้างบนดูยอดเขา เดินทางมาจาก แก่งกระจานประมาณสามสิบกว่าโลครับ หนทางค่อนข้างลำบากนิดหน่อย ยิ่งตอนฝนตกนะครับ <laughs> ลำบากลำบาก <laughs> เออครับ ธรรมชาติ ตรงนี้สัญญาณมือถือไม่มีนะครับ ตัดขาดโลกภายนอกเลย ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยครับ มาเที่ยวที่นี่ ให้เดินดูรอบๆดีกว่าครับ <laughs> น้ำใส ตอนนั้นฤดูน้ำหลากตรงนี้น้ำท่วมหมดเลยนะ ตอนนี้ตอนนี้ก็คือปลายฝนแล้ว น้ำ แต่เมื่อคืนฝนมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ตกหนักมาก กางเต็นท์นี่ต้องยกเต็นท์เข้าไปในศาลาครับ ทน ทนกางเต็นท์กลางฝนไม่ไหว น่าจะมีปลาเยอะนะในน้ำเนี่ย คืนมีคนมาพักที่นี่สองสาม สองสามทีมงานฮะ ไม่ได้เยอะ เห็นคนเต็นท์หนีฝนกัน <laughs> หลายเต็นท์เหมือนกัน มีอยู่ ที่หนึ่งยังไม่หนี ของเขาเตรียมมาดีครับ สู้ฝนได้ <laughs> ของผมนี่ไม่ไหว <laughs> อ๋อข้างหน้าเป็นแพเปียกนะครับ มันมีเขาจะมีไกด์ส่อแพให้ ค่าจ้าง ค่าเช่าแพครับ ห้าร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครสนใจ ลองดูได้ครับ เขาจะล่องตามแม่น้ำ คลองบึงอะไร <laughs> เขาเรียกอะไรอะ ทาง ลำธารเนี่ยครับ ไปจนถึงสะพานแขวน สะพานแขวนของหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านชาวเขา ใช่หมู่บ้านชาวเขาไหม <laughs> วิวสวยครับ อากาศดี ชอบตรงหมอกครับข้างบน เอ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อคืน <laughs> แต่ครับที่ที่ศาลาครับ
เมื่อคืนนอนไหนนอนข้างในนู้นเหรอ
เราก็ค่อยชั่วหน่อยมันนอนสบายหน่อย
อ๋อ
ใช่ครับ ฝนตกไม่ไหวข้างนอก
ของพี่ไม่เปียกเลยโชคดีเต็นท์พี่ไม่มีน้ำลงเลยไงมาสองชั้น
อืมของ ของพี่สบายเตรียมมาดี
ไม่ลองด้วยซื้อมาใหม่ไง
ซื้อซื้อของมาดีหน่อย
<laughs> อ่า
ลองดูแล้วว่ามันจะทะลุไหมโชคดีไม่ทะลุ
คุ้มค่าคุ้มค่า
นี่ครั้งแรกนะเนี่ยที่มาเจอฝนนะ
แล้วแล้วฝนฝนนี่มันหยุดไปหลายวันแล้วครับ
เนาะโห
ผมก็พยายามติดตามแต่รู้ว่ามันจะตกตั้งแต่บ่ายยันค่ำรู้ว่าตรงนี้แค่นั้นเอง
แล้ว
แต่ตอน
พอปิดแล้วก็ท้องฟ้าเปิดแล้วเมื่อคืนก็เปิดจริงๆ
ตอนที่ออกมาจากบ้านกลางเจอฝูงลิงมันลงมาตรงถนนเลยได้ถ่ายวิดีโอ
โอ้
ลิงแบบเยอะมากเลย
ลิงป่าเนี่ยนะครับ
ลิงป่าเต็มเลย
อืมไม่เจอเจอ
เดี๋ยวปัดหน้าหมาเป็นไอ้ทุกช่วงอาจจะเจอ
น้องเล็กก็มานั่งกับพี่หลวงเอาโทรศัพท์ให้น้องเขาถ่ายให้หน่อยใช่ นั่งบนแพ
น้ำพุเย็นเย็นดี
กิน กินแต่บรรยากาศที่น้องเขาถ่าย
ไอเราก็ง่วงนอนไม่ได้
ได้
สนใจลงเล่นน้ำไหม <laughs> น่าจะหนาวนะ
ว่ายน้ำไม่เป็น
อ่า
แย่
ดูสวยมากเช้าเช้าอากาศดี
พรุ่งนี้ถึงจะเย็น
ไหนลงเล่นน้ำ
มากันยายกินกาแฟเป็นแพ
<laughs>
เอาแพไหนไม่ได้แพที่เอียงมันดูวิวจะไม่สวย
อ่า ครับ